ต่อไปเดี๋ยวจะขอชี้แจง การบาดเล็กน้อย
คืนที่ดวงดาว ดูไม่เป็นใจ ฟ้ามืดมิดทุกอย่าง สิ่งที่ทำให้มองเห็นทาง มันก็คือความเชื่อในหัวใจ
รีบเลยจากห้องเลย ของใหม่อีกที ขอให้ดีกว่าเดิม หัวเราะ5 ครั้ง ตอบผมนะครับ พันตรีธนิกไกดีนะครับหัวหน้าชุดครูฝึกนะครับชื่อเล่นนะครับณเดชน์นะครับเรียกง่ายๆ
คุณจะกินขาวๆก็ไม่เอา
กิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ย ได้เปิดโลกทัศน์ได้มีโอกาสในการที่ได้รู้อะไรอีกมากมาย ในสังคมโลกใบนี้ จงเตรียมตัวเอาไว้ อย่าให้ใจ เลื่อนลอย เราไม่ควรจะปล่อยให้ใจเลื่อนลอย ใช่ใช่ ลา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  ลาลา ลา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 
ก่อนที่เราจะเข้า การบรรยายธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเราสร้างความคุ้นเคย เรามารู้จักกันก่อน เพราะเมื่อเราเคยชินกับปอซอในเดือนชะบันแล้วพอถึงเดือนรอมฎอนสบายสบายก่อนที่เราจะเข้า
ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยานะครับก็ขอขอบคุณอุสตาซโรมาลีนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีนะครับและยังแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยนะครับตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยานะครับก็ขอขอบคุณอุสตาซโรมาลีนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีนะครับและยังแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยนะครับตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยานะครับก็ขอขอบคุณอุสตาซโรมาลีนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีนะครับและยังแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
การบรรยายธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเราสร้างความคุ้นเคย เรามารู้จักกันก่อน เพราะเมื่อเราเคยชินกับปอซอในเดือนชะบันแล้วพอถึงเดือนรอมฎอนสบายสบายก่อนที่เราจะเข้า การบรรยายธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเราสร้างความคุ้นเคย เรามารู้จักกันก่อน เพราะเมื่อเราเคยชินกับปอซอในเดือนชะบันแล้วพอถึงเดือนรอมฎอนสบายสบาย
เราหิวข้าว เรารออยู่
ก่อนที่เราจะเข้าการบรรยายธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเราสร้างความคุ้นเคย เรามารู้จักกันก่อน. เพราะเมื่อเราเคยชินกับปอซอในเดือนชะบันแล้วพอถึงเดือนรอมฎอนสบายสบาย
ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยานะครับก็ขอขอบคุณอุสตาซโรมาลีนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีนะครับและยังแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับการต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
เราหิวข้าว เรารออยู่
เรารออยู่
อาหารทุกอย่าง
สไลด์แรกพี่พูดบอกว่าเมื่อทางเดินมาตัดกันชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะพี่พูดนึกถึงเปรียบคล้ายๆกับเส้นทางรถไฟบอกเพราะอะไรเวลาเรามองสิ่งนั้นๆแล้วเราตัดสินว่ามันคืออันนั้นทันทีนะคะ
โดยที่กำหนดเวลาอะไรก็แล้วแต่ก็ตรงนี้ขออนุญาตดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ ครับพรุ่งนี้เช้าก็ประมาณ5 โมงเช้านะครับ
ซ้าย หัน หนึ่งค้างไว้ค้างไว้ขา ซ้าย หัน ยกมือสูง เอาไว้ขมับเพื่อน แล้วก็บีบนวดนวด เอามือลง นักเรียน สู้สู้ สู้สู้
ว่า เป็นของมีค่า ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็ล้างสะ
น้องวาสนาในบทเพลงที่มีชื่อว่า
กันมาบ้างแล้วนะครับสิ่งสถานีเล่าให้ฟังก่อนมีผู้ระเบิด
ยังต้องก้าวไป แต่จิตวิญญาณที่อยู่ข้างใน ยังคงเต็มไปด้วยความหวังนี่แหละคือชีวิตบนทางของเรานี่คือเส้นทางที่เราเลือกเดิน ขอแค่จับมือไว้ก็ไม่ยากเกินโชคดีที่เราก้าวเดินไปด้วยกัน ลมมันจะแรง ทางมันจะชัน ขอแค่รักยังอยู่ จากวันนี้จะทำให้ดู ว่าเราไปได้ไกลแค่ไหน ทางที่เดินมา ทางที่จะไป
ก่อนที่จะขึ้นหอได้
เป้าหมายไม่
จะมีครูตรวจ นะครับการแต่งกายพร้อมไหมผูกรัดมัดตึงเรียบร้อยไหมให้นักเรียนจับไป หูเกี่ยวทั้งสองข้าง ยืดไปข้างหน้านะครับแล้วก็เดินขึ้นไปบนหอเวลายืนหน้าประตูให้นักเรียนจับราว รั้วทั้งสองข้างนะครับราวรั้วเดินได้อีกหน่อย
พร้อมยืนเฉยๆ ครับ
ปล่อยมือ วันหน้ามีโอกาสก็ มาใหม่นะมาใหม่
ในนามตัวแทนของ กองสภาครับ ขอขอบคุณในการฝึกซ้อม และการโดดหอครั้งนี้ด้วยครับ
ไม่เคยเปลี่ยน ด้วยศรัทธาด้วยความภาคเพียร วันหนึ่งเราจะเป็นยิ่งกว่าฝันนี่แหละคือชีวิตบนทางของเรานี่คือเส้นทางที่เราเลือกเดิน ขอแค่จับมือไว้ก็ไม่ยากเกินโชคดีที่เราก้าวเดินไปด้วยกัน
โดยที่เราจะประกวดกันคืนนี้นะคะ 12 เรียน เราจะเลือกแค่โครงการเดียว หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะชนะเลิศและรับเงิน 5,000 บาทในคืนนี้กลับไปทำได้จริงในโรงเรียนของเรา
ชื่อโครงการของพวกเรานะครับก็คือการแบ่งปันรอยยิ้มจากพี่สู่น้องนะครับ ก็คือหลักการและเหตุผลนั่นก็คือ
ครับผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนดารุลดาวิทยา
ว่าแต่ละโครงการนี้ดีหมดเลย
ดีมากๆเลยครับ
กรรมการก็บอกว่ารู้สึกเครียดจังเลยเพราะว่ามันดีหมด
นะครับ
เราจะขออนุญาตให้กรรมการของเราได้ปรึกษากันก่อนคืนนี้นะคะแล้วก็
ใช้เวลาทั้งคืนกันเลยทีเดียว
คิดว่าไม่ได้หลับได้นอนนะคะเพราะ
สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่ๆทหารนะคะ แล้วก็คณะครูอาจารย์นะคะ แล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะน้องๆอาจจะสงสัยว่าพวกกากะและก็บางบางเนี่ยมากันทำไมนะคะ4 คนนะคะ ก็วันนี้ก็มาเป็นพี่สตาฟมาดูแลน้องๆสภารุ่นที่1นะคะ
ครับพรุ่งนี้เราจะมีอะไรครับมาเรีย
เราจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนรุ่นที่2มา
โอ้โหขึ้นมา
เมื่อกี้มีคนยกมือ มีเพิ่มไหมครับ มีเพิ่มไหม มายังเปิดโอกาส
มาได้ค่ะได้ค่ะมาค่ะมา
ได้ครับลุกเลยครับมาเลย ดีเลยครับมาเลยครับ
น้องแรกค่ะ จะได้ประธานสภาคนใหม่ของเราแล้วนะคะแล้วก็ต่อท้ายด้วยดารุดาวิทยาค่ะ
มาบาริกลานา
เราจะมีนโยบายทำเพื่อสภานักเรียนอย่างไรนะครับ ตามลำดับ เข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวมาสาวรายการหมายเลข3นะครับหมายเลข4อาลีฟิน หมายเลข4นะครับหมายเลข5อัสนีหมายเลข6
กับผมนายทัศมีศรีหามิ ลงตัวแทนสภานักเรียนก็คือหมายเลข2นะครับ
นะครับแล้วก็นำมายื่นลงกล่องนะครับ หรือกามากกว่า1เบอร์นะครับจะถือว่าเป็นบัตรเสียทันทีนะครับ เราจะส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะครับ
D 6 D 1 D 2ขอบคุณจริงๆที่ช่วยกาเบอร์ผมและเบอร์เพื่อนๆของผมที่น่ารักทุกคนด้วย
โอเคเป็นยังไง ชนสอนศาสนาอิสลามจังหวัดยะลา
ประธานในพิธีที่เคารพ ชุดควบคุมที่ 953 หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ร่วมกับสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพ จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกลุ่มลูกเหลียง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเยาวชน
ขอแค่จับมือไว้ก็ไม่ยากเกินโชคดีที่เราก้าวเดินไปด้วยกันนี่แหละคือชีวิตบนทางของเรา
อยากพูดอะไรกับท่านพูดได้นะคะ
นี่คือเส้นทางที่เราเลือกเดิน
แล้วก็ยินดีมากครับที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมร่วมกันครับ แล้วก็ท่านเป็นรองเจ้าหน่วยเฉพาะกิจ สันติสุข นี่ก็อยู่กันมานานครับอยู่ตั้งแต่ สมัยอยู่ลพบุรี ผัดสวมหมวกแดงมาด้วยกันนะครับ เกิดขึ้นนั้น จะต้องเป็นสภาที่มีความเข้มแข็งครับ ขอบคุณที่ได้เลือกผู้นำขึ้นมาขอบคุณที่ได้เลือกกรรมการขึ้นมาแต่ส่วนที่จะต้องนำไปขยายให้เกิดขึ้นให้ครอบคลุมในพื้นที่นอกจากพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วเรายังมีพื้นที่อื่นๆอีกครับที่จะต้องมีเครือข่ายที่ต้องเข้ามาเชื่อมโยงกันก็ขอให้คณะกรรมการได้คิดโปรแกรมหรือว่าคิดกิจกรรมอะไรต่างๆให้มีความสมบูรณ์สามารถที่จะช่วยกันแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ผมคิดว่า10 ปีข้างหน้าน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ จะเป็นกำลังที่สำคัญครับ